Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผม อยากจะมานำเสนอ หนังปลากรอบ ราคาถูกนะครับ อันนี้ก็มาจาก ผลิตมาจากโรงงานของเพื่อนผมเองที่ คลองสามลำลูกกาปทุมธานีเนี่ยนะครับ ทีนี้สินค้าเรามีตัวไหนบ้าง เดี๋ยว จะให้ดูกันนะครับ อันนี้ครับจะเป็น สินค้าตัว ขนาดไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับ ที่ทางร้านเรามี นะครับ ห่อก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ 45 บาทครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ราคาส่งก็อยู่ที่ 30 บาทเลยครับ แล้วก็ ตัวสินค้าเนี่ย เรา รับประกันเรื่องความกรอบใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่า สั่งไปแล้วรู้สึกว่าสินค้า ไม่กรอบนะครับ ก็สามารถ ส่งกลับคืนมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่าเรารับประกันเรื่องความกรอบสดใหม่ ถ้าตัวเมื่อกี้ ใครรู้สึกว่า มันแพงไปนะครับ เราก็มีขนาดที่ เล็กลงมาอีกนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์กลางเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 30 บาทครับ แล้วก็ราคาส่ง ก็จะอยู่ที่ 20 บาทนะครับ นะครับห่อก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย นะครับ ต่อไปเราจะไปดูกันที่ไซส์เล็กลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ไซส์กึ่งๆ ระหว่างไซส์กลางกับไซส์เล็กสุดนะครับ หน้าตาห่อก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ห่อจะเป็นประมาณนี้เลย ไซส์นี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 20 บาทครับ ส่วนราคาส่งก็อยู่ที่ 15 บาทนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ สั่งได้นะครับอันนี้ มันจะเป็นซองแบบ ที่ไม่มีขาตั้งนะครับ อันนี้จะแบบเป็นแบบตั้งไม่ได้ แต่ว่าราคาก็จะถูกลงมาหน่อย นะครับ แล้ว นะครับ ตามภาพนี้อันนี้ก็จะเป็น ไซส์เล็กสุดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นซองแบบใสเลย นะครับ ราคาก็จะถูกที่สุดนะครับ เป็นตัวถูกที่สุดของทางร้านเลยนะครับ ก็คือ อยู่ที่ 15 บาทครับ ส่วนราคาส่งอยู่ที่ 10 บาท นะครับ ก็ลักษณะซองก็จะเป็น คล้ายๆเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย ก็จะเป็นซองแบบ ไม่มีขาตั้งนะครับ แต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างถูก นะครับ ส่วนทีนี้ในเรื่องของ รสชาติเนี่ย ถ้า ลูกค้านะครับ หรือว่า ใครก็ตามที่สนใจอยากได้รสชาติแบบไหนก็สามารถ request กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า ทางโรงงานเราเนี่ยสามารถ ปรับแต่งรสชาติให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รสต้มยำ รสชีส รสไข่เค็มนะครับ หรือว่า รสบาร์บีคิว หรือ หม่าล่าอะไรเงี้ยครับก็ทางเราก็มีหลายรสชาติอยู่นะครับ ก็คือเหมือนผลิตตามใจลูกค้าเลย นะครับ ก็ถ้าอยากได้รสชาติไหนนะครับ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับ คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือ จะ โทรเข้ามาที่เบอร์นี้ก็ได้ครับ 065-640-5419 นะครับ เราก็มีทั้งราคาส่งราคาปลีก นะครับ แล้วถ้าสั่ง กับเราในปริมาณที่ ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เราก็ จัดบริการส่งฟรีให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สั่งได้หมดนะครับ อันนี้เราส่งทุกทิศทั่วไทยเลย ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ส่งหมดนะครับ ก็ ยังไงถ้าสนใจก็ ติดต่อกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ